สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำขนมโตเกียวกันนะจ๊ะ กินกันวันหยุดวันเล่น กินเล่นกินอะไรก็ว่าปันไปนะจ๊ะทุกคน โตเกียวสองไส้นะจ๊ะวันนี้ ก็จะทำไส้ครีมแล้วก็ไส้ช็อกโกแลต เขาก็จะใส่ไส้อยู่นะจ๊ะ ไส้ช็อกโกแลตอีกอันนึงจ้าโตเกียวสองไส้ เป็นที่มาของชื่อว่าโตเกียวสองไส้ ก็รอแป๊บนึงรอสุกนะจ๊ะทุกคน สุกแล้วก็จะกราบ แล้วก็จะม้วนพับเป็นอันเสร็จ รับประทานได้ เราก็จะมาพับม้วนนะจ๊ะ หลังจากที่มันแป้งเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ เราก็มาพับม้วนเก็บเลย ก็จะร้อนนิดหน่อยเนาะทุกคน จ้า ไส้ทะลักแล้ว นี่เราก็หน้าตาน่าทานนะจ๊ะ ที่ทำเสร็จแล้ว